สวัสดีท่านผู้ชมที่รับชมรายการจาก พุทธภูมิถึงสุวรรณภูมินะครับเรา สนทนาเกี่ยวกับเรื่องของประเทศอินเดียนะครับชมพูทวีป เกี่ยวกับเรื่องของ ประวัติความเป็นมา เรื่องของวัฒนธรรมนะครับเรื่องศิลปะและก็ประเพณี ในเทปที่แล้วเราพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของเมืองพาราณสีโดยเน้นในจุดของส่วนที่เป็นแม่น้ำคงคานะครับแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์แม่น้ำที่อยู่เคียงคู่กับ เมืองพาราณสีมาช้านาน สายน้ำ ที่ไหลย้อนนะครับแปลกมากจากทิศใต้ขึ้นไปสู่ทิศเหนือ มีแก่ที่นี่ที่เดียวแล้วครับที่เป็นเช่นนั้นนะครับ ที่นี่มีสิ่งมหัศจรรย์ต่างๆเกิดขึ้นมากมาย มีศิลปะมีวัฒนธรรมเกิดขึ้นมากมายมีวิถีชีวิตเกิดขึ้นที่นี่มากมายตั้งแต่พระอาทิตย์ขึ้น ยันพระอาทิตย์ตกนะครับมีกิจกรรม มากมายจริงๆครับเกิดขึ้นณบริเวณสายน้ำแห่งนี้ลุ่มน้ำแห่งนี้นะครับหลายคนมาเฝ้ารอแสงแรกของวัน ที่บริเวณแห่งนี้เพื่อที่จะ ประกอบพิธีเพื่อให้ชีวิตนั้นเป็นสิริมงคล บางคนก็บอกเพื่อให้ชีวิตนั้น พ้นจากบาปล้างบาปไปนี่ก็เป็นความเชื่อของแต่ละลัทธินะครับแต่ในทางพระพุทธศาสนาแล้วถ้าท่านได้รับชมในเทปที่แล้วนะครับผมย้อนสรุปสั้นๆนิดนึง ท่านอาจารย์ได้ เน้นไปเลยนะครับตรงนี้ว่าพระพุทธองค์ได้ตรัสแล้วว่าถ้าสายน้ำแห่งนี้ สามารถที่จะล้างบาปได้จริง กุ้งหอยปูปลาที่อยู่ในน้ำแห่งนี้กุ้งหอยปูปลาเหล่านั้นน่าจะพ้นบาปพ้นกรรมแล้วก็ขึ้นสวรรค์กันหมดโดยที่ไม่ต้องสนใจเรื่องของบุญบาปกรรมดีกรรมชั่วกันเลยนี่คือสิ่งที่พระองค์ได้ตรัสไว้ให้เห็นว่าบุญบาปนั้นดีชั่วอยู่ที่ตัวทำนะครับไม่ใช่อยู่ที่เรานั้นไปพึ่งจากปัจจัยภายนอกให้มาล้างกับสิ่งเหล่านั้นให้หมดไปได้นะครับกลับมาในเทปนี้ครับเราได้รับความเมตตาเช่นเคยนะครับจากท่านพระอาจารย์มหาดร.วิเชียรนะครับหลายๆคนไปที่ราชคฤห์คงรู้จักท่านอย่างดีนะครับท่านเป็นเจ้าวาดวัดไทยสิริราชคฤห์นะครับหรือว่าวัดไทยเวรุวันมหาวิหารนะครับชื่อใหม่นะครับอยู่บริเวณติดกับเวรุวันซึ่งเป็นวัดแรกในพระพุทธศาสนาที่กรุงราชคฤห์ครับพระอาจารย์ท่านใช้ชีวิตอยู่ที่ บริเวณเมืองพาราณสีนี้ไม่น้อยเลยในช่วงที่ท่านนั้นมาเป็นพระนักศึกษาในระดับมหาบัณฑิตหรือปริญญาโทนะครับและทุกวันนี้ท่านก็ยังรับผิดชอบดูแล วัดที่อยู่ที่นั่นอีกหลายๆวัดด้วยกันนะครับวันนี้ได้ โอกาสยังดีนะครับท่านเดินทางมาที่ประเทศไทยครับปกติต้องบินไปกราบนมัสการท่านที่ประเทศอินเดียนะฮะวันนี้ท่านมา จำพรรษาครับที่ ประเทศไทยนะครับที่วัดจักรวรรดิครับแล้วก็ท่านก็เดินทางไปมาหาสู่กับทางวัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษกเป็นประจำได้มาบันทึกรายการกับเราณสถานธรรมสถานแห่งนี้นะครับขอกราบนมัสการท่านพระอาจารย์ครับ
เจริญพร
ครับเป็นบุญครับของผมแล้วก็เป็นบุญของท่านผู้ชมนะฮะที่วันนี้เรา ได้เข้าใกล้อินเดียโดยที่ยังไม่ต้องไปอินเดียนะครับได้เข้าใกล้แม่น้ำคงคาทั้งที่เราอยู่ที่กรุงเทพนะครับวันนี้
เจริญ
ครับก็จะขอโอกาสกราบนมัสการ เรียนถามพระอาจารย์ครับ ตอนที่ผมบวชพระมีโอกาสได้ไปที่นั่นหลายครั้งนะครับแล้วก็ผมก็เห็นสิ่งหนึ่งครับว่าฝั่งหนึ่งเนี่ยอย่างที่พระอาจารย์กล่าวไปเทปที่แล้วเนี่ยตรงท่าน้ำที่ไปอาบน้ำกันใช่ไหมครับ มีการเผาศพมีการอาบน้ำฝั่งนั้นมีเมืองหนาแน่นมีตึกรามบ้านช่องมากมายเต็มไปหมดเลยนะครับแต่ในทางตรงกันข้ามอีกฝั่งหนึ่งข้ามไปนะครับตรงกันข้ามแค่ข้ามน้ำเองนะฮะ ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งกลับเป็นที่รกร้างว่างเปล่าเป็นที่ว่าง ไม่มีสิ่งปลูกสร้างไม่มีหมู่บ้านไม่มีผู้คนเลยเอ๊ะทำไมแค่ข้ามแม่น้ำไปมันถึงเป็นอย่างนั้นครับหรือบางคนบอกว่าเป็นฝั่งนรกฝั่งสวรรค์อันนี้มันมีความหมายว่ายังไงครับอาจารย์ครับ
เจริญพร
ครับ
นะ ก็ ขอบคุณและอนุโมทนานะฮะ
ครับ
รายการพุทธภูมิสู่สุวรรณภูมิ ได้กล่าวถึงความสำคัญ ของพุทธศาสนาในประเทศอินเดียและตอนนี้ก็พูดถึงช่วงแม่น้ำคงคา
ครับ
ดังที่ ท่านอุบาสกได้ถามเมื่อสักครู่นี้อาจารย์พรพลได้ถามเมื่อสักครู่นี้ก็ อาตมาเนี่ย ได้ไปอยู่ที่เมืองพาราณสี
ครับ
สัมผัสแม่น้ำคงคาเนี่ย 2537
โอ้ครับ
ถือว่าอยู่ยาวมาก จนถึง 2546 นะฮะ
โอ้โห10 ปีนะฮะ10 ปี
หมายความว่าไม่ได้ย้ายไปอยู่เมืองอื่นเลย
ครับ
9 ปีเกือบ 10 ปี
ครับ ครับ
2546 เนี่ยจึงได้เดินทางไปสร้างวัดไทยที่กรุงราชคฤห์ คือวัดไทยสิริราชคฤห์นะครับ
ครับ
ก็พยายามหาเหตุผลอยู่เหมือนกัน ว่า เมืองพาราณสีเนี่ยทำไมจึงเป็นเมืองที่ แบบมีชื่อที่เก่าแก่มาก
ครับ
เป็นเมืองที่เรียกว่าเป็นต้นกำเนิดอารยธรรม
ครับ
ของอินเดียเลยทีเดียว
อืม
อารยธรรมอินเดียเนี่ยถือว่าเป็นอารยธรรมที่มีมายาวนานมาก
ครับ
เพราะว่าในคัมภีร์พระไตรปิฎก ในคัมภีร์ชาดกต่างๆเนี่ย ทั้งบาลีและก็สันสกฤตเนี่ยได้บันทึกไว้ ทำให้เราได้รู้ว่าความเป็นมาของมนุษย์ เนี่ยมีความเป็นมาอย่างไร
ครับ
ก็คืออาศัย เรื่องเมืองพาราณสีนี่แหละ
ครับ
ดังนั้นโซนที่แบบมีคนอาศัยอยู่ก็คือ จะเรียกฝั่งซ้ายฝั่งขวาก็ได้เนาะ
ครับ
ฝั่งที่เราไปลงเนี่ยเรียกฝั่งขวา นะเพราะว่าเวลาเราเดินลงไปที่แม่น้ำรัศเมธกาเนี่ย ถ้าเราหันหน้าไปทางฝั่งนู้นนะ ก็เหมือนกับว่าฝั่งนู้นอ่ะเป็นฝั่งซ้ายฝั่งที่เราอยู่เป็นฝั่งขวา
ครับ ครับ
ฝั่งขวาเนี่ย เขาเรียกว่าสวรรค์
อืมครับ
สวรรค์นี้เป็นที่อยู่ของผู้คนทั้งหลาย
ครับ
แต่ว่าฝั่งตรงข้ามโน้นเนี่ยเวลาเรา มองไปยามเช้า จะเห็นเป็นหาดทราย
ครับ
เป็นป่าไม้ทิวลิบๆเวิ้งว้าง
เวิ้งว้าง ครับ ว่างเปล่าฮะ
แล้วก็เห็นพระอาทิตย์ขึ้นยามเช้า
ใช่พระอาทิตย์ขึ้นฝั่งนู้น
ผู้คนก็จะหันหน้าไปฝั่งโน้นเพื่อบูชาสุริยะนมัสการและก็ขอพร
ครับ ครับ
อันนี้เป็นความเชื่อว่า ถ้าทุกคนพร้อมใจกัน หันหน้าไปทางโน้น
ฮะ
แล้วใครจะกล้าไปอยู่ตรงนั้นนะ
ครับอืม
<laughs> อันนี้คือความจริงใช่ไหม
ความจริงครับ
สมมติว่า เขาอนุมานเขาอธิษฐานว่าฝั่งนั้นเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ครับ
เพราะพระสุริยเทพขึ้นทางนั้นอ่ะ เหมือนกับเป็นเจดีย์ในอวกาศเจดีย์ในจินตนาการ
อืม ครับ ครับ ครับ
ก็คงไม่มีใครที่จะกล้าไปปลูกบ้านเรือน
ครับ
อยู่ตรงนั้น
ครับ
เหตุผลที่หนึ่งนะ
ฮะ
เหตุผลที่สอง <coughs> ฝั่งนั้นเนี่ย เวลา คนอินเดียที่อยู่ฝั่งเนี้ย
ครับ
เผาศพ
อืม
ไม่แลไม่ไม่แล
ครับ
แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่นะฮะเท่าฐานก็โกยลงไปที่นั่น
ฮะ อืม
นะ น้ำมาลมมาพัดเอา ฝุ่นละออง และก็บางทีมีการถ่วงศพลอยศพ เพราะว่าบางศพที่ตายแล้วเขาไม่เผา
ครับ
นะก็มาถ่วงฝั่งนี้
อืม
หรือไปถ่วงตรงกลางแม่น้ำคงคาแต่ว่า
ครับ
ฝั่งทางโน้นน่ะพอศพเน่าขึ้นอืด แม่น้ำก็พัดไปฝั่งตรงข้าม
ครับ
บางทีก็ไปเห็นโครงกระดูกที่อยู่ฝั่งโน้นน่ะมีอีแร้งมีอีกาอันนี้พูดความจริงนะ
อืม ครับ
ไม่ได้มาพูด <laughs> โดยปราศจากสิ่งที่ไม่มีจริงๆอันนี้เป็นสิ่งที่มีอยู่จริง
ครับ
ไม่มีใครกล้าไปอยู่
อืมครับ
นะ เหตุผลที่สาม ฝั่งขวาเนี่ย ที่ดินน่ะสูง นะสูง น้ำไม่ท่วม
ครับ
ผู้คนจึงพากัน นิยมอยู่ฝั่งนี้ตั้งบ้านตั้งเรือนสร้างตึกสร้างอาคาร
อืม
เรียกว่าอาศัยอยู่ฝั่งนี้
ครับฝั่งนั้นเป็นที่ลุ่ม
ส่วนฝั่งตรงกันข้ามนั่นเป็นที่ลุ่ม
ครับ
หน้าฝน น้ำไหลหลากมา
อืม
ท่วมหมดเลย
ครับ
ท่วมฝั่งโน้นดังนั้นฝั่งโน้นน้ำท่วมเพราะมันต่ำก็เลยไม่มีใครไปอยู่
อืม ครับ
<laughs> อันนี้คือเหตุผล
อืม ครับ
นะดังนั้นจุดตรงเมืองพาราณสีเนี่ยจะเป็นอย่างนี้
ครับ
นะ แต่ว่าถ้าเป็นช่วงที่น้ำลดนะ ช่วงที่น้ำขึ้นก็คือช่วงนี้
ครับ
เดือนสิงหากันยาตุลา
ครับ
น้ำจะขึ้น
ครับ
พอสิ้นตุลานี่ก็เรียกว่าออกพรรษา
ครับ
เป็นประเพณีลอยกระทงน้ำก็จะอยู่ในระดับที่ว่า
อืม
ค่อยๆลดลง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 ไปจนถึงที่สุดช่วงเมษาพฤษภานี่ลดลงเหมือนกับแม่น้ำคงคาอยู่นั้นสามารถที่จะว่ายข้ามได้
ครับ โอ้ครับ
วัวควายว่ายข้ามได้เหมือนกับเป็นคลอง
ครับ มันเรียกว่าตื้นเขินนะครับอาจารย์แล้วก็ความกว้างของแม่น้ำก็ลดลงใช่ไหมครับเพราะว่าข้างๆเป็นสันทรายขึ้นมาครับ
นะฮะ ตรงนั้นแหละ นะ แล้วนี่คือความสำคัญและก็ความศักดิ์สิทธิ์
ครับ
ที่ยึดมั่น มาอย่างยาวนาน
อืม
ว่ากันว่า แม่น้ำคงคาตรงจุดนี้ คือจุดที่ไหลผ่านเมืองพาราณสีเนี่ยแม้นหากจะมีสิ่งสกปรกโสโครกอยู่ มีผู้คนนำน้ำ ไปดื่ม
โอ้ครับ
นะนำ
ไม่ท้องเสียแย่เหรอครับพระอาจารย์โอ้โหศพก็ลอยตรงนั้น
ไม่ปรากฏว่ามีผู้ใดได้รับความเจ็บไข้ได้ป่วยเลย
จริงป่ะครับขยะอะไรก็เยอะของเสียอะไรก็ลงตรงนั้นหมดเลย
อันนี้เป็นความจริง
ครับพระอาจารย์เคยลองหรือยังครับ
ยังไม่มีใครไปเรียกร้องอาตมานี่เคยเอาใส่ศีรษะ
อ๋อยังไม่เคยดื่มไม่เคยฉันนะฮะ
ต อนที่ไปอยู่ใหม่ๆเวลาเราคือตอนที่ไปอยู่พาราณสีที่ว่าอยู่ยาวเนี่ย
ครับ ครับ
ก็คือไปเรียนหนังสือนะฮะ
เป็นพระนักศึกษาก่อน่ในตอนแรกครับ
ที พาราณสีเนี่ยจะมีมหาวิทยาลัยเรียกว่ามหาวิทยาลัยพาราณสี
BHU นะฮะบรรณรัฐฮินดู
บรรณรัฐ
University นะครับครับ
ซึ่ง เป็นมหาวิทยาลัยที่ใหญ่ที่สุด ในรัฐอุตตรประเทศเรียกว่าในอินเดียเลยทีเดียวในเอเชียเลยทีเดียว
โอ้ครับครับ
เนื้อที่ 3,500 ไร่
โอ้โหครับใหญ่มากเลยครับ
จุดเด่นของมหาวิทยาลัยก็คือว่าตรงกลางมหาวิทยาลัยจะมีวั
อืม
ดฮินดู วัดศักดิ์สิทธิ์ชื่อว่ากาสีวิศวนาถบัณฑิต
กาสีวิศวนาถบัณฑิตครับ
การสร้างมหาลัยของชาวอินเดียตรงจุดนี้ เป็นการสร้างมหาวิทยาลัยขึ้นมาจากแนวความคิด ของ ท่านบัณฑิตมดันโมฮันมาลาวิยะ
ครับ
แล้วก็ท่านมหาตมะคานธีด้วย
ครับ
นะหลังจากที่เรียกร้องความเป็นเอกราช จากอังกฤษ
ครับ
ได้ในปี 1947 นะซึ่งปัจจุบันนี้ก็
อืมครับ
75 ปีผ่านมาแล้ว
ครับ
นะ เพื่อที่จะฟื้นฟูขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรม วิถีชีวิตของชาวอินเดียให้เป็น ให้เยาวชนคนรุ่นหลังเนี่ย
ครับ
ได้ศึกษาความเป็นมาของบรรพบุรุษอินเดียนี่อย่างไร
ครับ
ก็เลยสร้างมหาวิทยาลัยนี้ขึ้นมาและจุดเด่นมหาวิทยาลัยนี้ก็คือ
อืม
สร้างวัดขึ้นมาด้วย
โอ้ครับ
ถามว่าในประเทศไทยเรามีไหม
อืม
มหาวิทยาลัยที่สร้างขึ้นมาและมีวัดอยู่ด้วย
มีวัด นั่นเลยครับ
หมายถึงทางโลกนะยกเว้น
ฮะ
มหาวิทยาลัยสงฆ์ทั้งสองแห่ง
ครับ
ก็คือมหามกุฏราชวิทยาลัย
อยู่ใน กับมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย
แล้วก็มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยอันนี้สร้างวัดด้วย
ครับ ครับ
อยู่ในมหาวิทยาลัยซึ่งถือว่าเป็นแบบแผนดังนั้น มหาวิทยาลัยอันนี้สร้างวัดขึ้นมาด้วย
อืม
การสร้างวัดนี่ดีตรงที่ว่า ครูอาจารย์ก็มีโอกาสมาไหว้พระ
ครับ
นักเรียนเด็กๆและเยาวชนคือในมหาลัยเนี่ยมีทั้งประถมต้นประถมปลายมีทั้งอนุบาลประถมต้นประถมปลายอนุปริญญาปริญญาตรีปริญญาโทและก็ปริญญาเอก
ครับ
นะปัจจุบันนี้ปีนี้มหาวิทยาลัย BHU เนี่ยอันดับหนึ่งของประเทศอินเดีย
โอ้โหเป็นที่น่าภาคภูมิใจนะครับ
เป็นที่น่าภาคภูมิใจมากแล้วก็
ที่พระภิกษุสงฆ์เราไปศึกษาและจบจากที่นั่นได้
ตรงจุดนี้ ความใจกว้าง
ครับ
ย้อนหลังไป เมื่อปี 2507 508 แล้วก็ตามลำดับมาจนถึง
ครับ
2512 เนี่ย
ครับ
ทางมหาลัยได้ อนุญาตให้พระภิกษุสงฆ์ไทยมีที่อยู่เป็นเอกเทศเพราะรู้ว่าพระนี่จะต้องอยู่เป็น
ครับ
separate คือเอกเทศจากฆราวาส
ครับ ฮะไปอยู่ปะปนกันไม่ได้
ทั้งที่ ในมหาลัยนั้นก็จะมีหอพักนักศึกษาเรียกว่า International อยู่แล้ว
ครับ ครับครับ
แล้วก็หอ Annex
ฮะ
นี่สำหรับนักเรียนต่างชาติที่เป็นผู้หญิง
ฮะ ครับ
ส่วน International สำหรับนักศึกษาชายแต่ก็อนุญาตให้พระไทยไปอยู่ด้วยแต่ก็ห้องมีโควต้าจำกัดต้องไปสอบเข้า
ครับ ครับ โอ้โหฮะ
อาตมาเคยได้ห้องที่นั่น
แสดงว่าพระอาจารย์เก่งนะฮะสอบได้
ไม่ธรรมดา
<laughs> ครับ
มี คนรู้จัก
ครับ
ใช้เส้น
ครับ
แต่ว่า จุดที่เราอยู่รวมกันของพระภิกษุ สามเณร อาจจะบอกได้ว่ามีที่เดียวที่พระไทยอยู่รวมกันได้
ครับ
อย่างมีความสุข ก็คือพระนักศึกษาที่เรียนจบ จากประเทศไทย
ครับ
ทั้งสถาบันสงฆ์ทั้งสองแห่งก็คือมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยและก็มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย
ครับ
ไปต่อระดับปริญญาโทปริญญาเอกที่นั่น
ครับ
ทั้ง ที่กล่าวมานี้ก็คือมีมาตั้งแต่นู้น ทราบว่าเจ้าพระคุณ สมเด็จพระสังฆราชรูปปัจจุบัน
ครับ
ท่านก็เคยไปเรียนจบ MA ที่มหาวิทยาลัยพาราณสีแห่งนี้
อืม โอ้ครับ
นะก็มีพระราชาคณะ ชั้นผู้ใหญ่หลายรูปนะฮะ
ที่จบจากสถาบันแห่งนี้นะครับ
ที่จบจากสถาบันนี้
ครับ
ว่ากันว่ามหาลัยพาราณสีนี่เป็นมหาวิทยาลัยที่เก่าแก่
อืม
อนุรักษ์ของเก่า
ครับ
ผสมผสานวิทยาศาสตร์สมัยใหม่
อืม
ใหญ่มาก
ครับ
แล้วก็การจัดโซนนี่ดีมากเอาเป็นว่าช่วงที่กระผมได้มาได้ไปอยู่ตรงนั้นเนี่ย2537
อืม
38 39 แล้วก็40 41 42 หลายปีเหมือนกันนะ
ครับ
6-7 ปี ที่ได้ไปเป็นสมาชิกนักศึกษาเป็นนิสิตของมหาลัย PHU ก็ถือว่าเป็นศิษย์เก่า PHU นั่นแหละ
ครับ
เรียนจบปริญญาโท ฝ่ายคณะสังคมวิทยา Sociology
ครับ
สาขาหนึ่งนะฮะใช้เวลาเรียน3ปี
ครับ
37 38 39แล้วก็ ตกวิชาหนึ่งเป็นเหตุให้อยู่ยาว
ครับ
หลังจากนั้นก็เรียนเพิ่มอีกสาขาหนึ่ง
อืม
บาลี and Buddhist Study ที่คณะ
โอ้ครับ
บาลีและพุทธศาสนาซึ่งแยกออกไปจากคณะปรัชญา
ครับ
Philosophy
อืม
นะก็เรียนจบปริญญาโทอีก
ครับ
41 42เนี่ยช่วงพ.ศ. 41 42 เรียนปริญญาโทที่นี่
ครับ
แล้วก็ส่วนปริญญาเอกนั้นเนี่ย เรียนจบที่มหาวิทยาลัยมคธ
โอ
ที่พุทธค้ยา
ครับกลับมาพัทยา
นะ 43 44 45นะเรียนอยู่3ปีนะอันนี้เล่าให้ฟังทีนี้ที่จะเล่าให้ฟังก็คือว่าช่วงที่อยู่ที่มหาลัยพาราณสี
ครับ อืม
เนี่ย มีโอกาสไปแม่น้ำคงคาบ่อยมาก
ครับ
บ่อยถึงบ่อยที่สุดจึงถือได้ว่า หลับตาลงเนี่ยทุกตอกทุกซอกทุกซอย
เห็นภาพหมดเลยนะครับ
ถ้าอาบน้ำทั้ง60ท่า
อืม
รวมท่าเล็กท่าน้อยอีก60เป็น120ท่าเนี่ยเราเดินทะลุเลยตั้งแต่ท่าแรกไปถึงท่าสุดท้าย
อืมครับ
วิจัย
ครับวิจัยจากของจริงเลยพื้นที่จริงเลยนะครับ <chuckles>
เกือบ9ปี
อืม
นะ9ปีก็ถือว่าเป็นผู้ที่ได้มีโอกาสสัมผัส
ครับ
ตอนนี้ก็ถือว่ามีญาติโยมที่เป็นชาวอินเดียรู้จักกันอยู่หลายครอบครัวอยู่นะฮะ
ครับ
นะแล้วก็ ที่อยากจะเล่าเนี่ยก็คือได้มีโอกาสได้สัมผัสกับ ชีวิตจริง นะชีวิตจริง ที่ยังอยู่อ่ะเรียกว่ายังเป็นๆอยู่ในปัจจุบันนี้
ครับ
บางครั้งบางคราวได้รับนิมนต์ไปฉันภัตตาหารที่บ้าน
ครับ
ของอาจารย์ที่เป็น ที่ปรึกษา
อืม
อาจารย์ที่ว่าเป็นที่ปรึกษาเป็น advisor เป็น professor ที่ในมหาลัยที่เราสนิทสนมคุ้นเคย
ครับอืม
มีด็อกเตอร์ มีครูอาจารย์ที่เคารพนะ
ครับ
ซึ่งนั่นก็คืออดีตที่ผ่านมา
ครับ
แล้วก็มีโยมที่เคารพนับถือศรัทธาพระไทยเราตั้งแต่รุ่นที่ไปทำความดีไว้
อืม
เวลาเราไปเรียนหนังสือเนี่ย ส่วนใหญ่เราจบจากประเทศไทยเราเรียนภาษาอังกฤษนะแต่พูดภาษาอังกฤษยังไม่ได้
ครับ อืมครับ
นะก็ไปเรียนพิเศษ
อืม
นะไปเรียนพิเศษกับบ้านของอาจารย์ชาวอินเดียก็จะจัด รวมกัน พระเราก็ไปเรียนรวมกัน
ครับ
ในเบื้องต้น นะถ้าคนใดท่านใดประสงค์จะไปเรียนรู้ วิถีชีวิตของชาวอินเดียจริงๆ
ครับ
แล้วเทศกาลสำคัญต่างๆโอ้ ประเพณีวัฒนธรรม วันหยุดนี่มีแทบทุกอาทิตย์
อืม
มหาวิทยาลัยในประเทศอินเดียเนี่ยไม่ใช่เฉพาะที่ BHU นะ ที่พาราณสีนี่มีมหาวิทยาลัยอีกมหาวิทยาลัยหนึ่งชื่อว่ากาสีวิทยาพีท
ครับ
กาสีวิทยาพีทเนี่ยอยู่ใกล้ๆสถานีรถไฟ
อืมครับ
ตรงนี้จะเป็นมหาวิทยาลัยที่เก่าแก่ มีแผนที่อินเดียที่แกะสลักด้วยหินอ่อนด้วยนะในประเทศอินเดียเนี่ยมีที่เดียว
อืม
นะ
ครับ
เรียกว่ามหาวิทยาลัยกาสีวิทยาพีท แล้วก็ยังมีมหาวิทยาลัยหนึ่งชื่อว่าสัมปูรณานันทสันสกฤต
ครับ
University
อืม
มีครูบาอาจารย์หลายท่านที่ไปเรียนจบที่นี่อย่างเช่น ศาสตราจารย์ดร.จำลองสารพัดนึก
อ๋อครับ
ปัจจุบันนี้ก็รองศาสตราจารย์ดร.สำเนียงเลื่อมใสก็จบจากมหาวิทยาลัยนี้
ครับ
ดร.มหาดาวสยามวชิรปัญโย
อ๋อครับครับครับ
รุ่นเนี่ยเท่าๆกันเนี่ย
ครับท่านดาวสยามครับ
ไปจบจากที่นี่เหมือนกันอันนี้ก็เป็นอีกมหาวิทยาลัยหนึ่ง
ครับ
และยังมีมหาวิทยาลัยหนึ่งแต่ว่าอยู่ไกลหน่อย
ครับ
แต่ว่าพระไทยเราไม่ค่อยได้ไปเรียนเท่าไหร่ไปเรียนก็เพราะว่ามันไกลนะ
อืม ครับ
สามมหาวิทยาลัยนี่ในพาราณสี พระนักศึกษาไทยไปก็ ไปสมัครแล้วแต่ว่าเราจบสาขาใดจากประเทศไทยแล้วก็ไปสมัครแล้วก็มีรุ่นพี่คอยดูแลโอ้พูดถึง
ครับ
เข้ายากออกยาก
ครับ
เข้ายากออกยากหมด
อืม
ส่วนใหญ่ก็ ตั้งใจเรียนจริงๆจึงจะจบตามเวลานะแต่ว่าค่าเทอมถูกที่สุด
ครับ ครับ โอ้ถือเป็นมหาวิทยาลัยที่ดีแต่ถูก
เนี่ยถูกคือย้อนหลังไปเมื่อ20
นะครับ
กว่าปีมาแล้วที่อาตมาเรียนนะ
ครับ อืม
ค่าเทอมเพิ่งมาขึ้น เมื่อสัก 5-6 ปีมานี้เอง
อืมครับ
เนี่ยขึ้นก็คือแพงขึ้นแต่ก่อนนี่ รู้ไหมว่าค่าเทอมเท่าไหร่
เท่าไหร่ครับอาจารย์ครับ
600 รูปี
เทอมหนึ่งอะนะฮะ 600รูปี300
ใช่
บาทนะฮะโอ
ใช่ประมาณนั้นแต่ว่าค่าครองชีพอย่างอื่นเนี่ยแพงเพราะอยู่ที่นั่นเนี่ยเราอยู่ในหอพักนักศึกษาซึ่งเรียกว่าสิทธาวิหาร
้ โอ้ครับ อืม
ที่ทางมหาลัยจัดให้มีหอสวดมนต์มีโรงครัว แล้วก็ ยังมี คล้ายๆกับว่า มี warden ผู้ควบคุม warden คือผู้ควบคุมหอ
อืม
เป็น professor นะเป็นเจ้าหน้าที่แล้วก็มียามมีตำรวจโอ้พวกเราเป็นนักศึกษา
อืม โอ้ อ่า <chuckles>
ใครเข้าใครออกเช็คชื่อ
อืม
ดีที่สุดคือ สมัยก่อนไม่มีไลน์
ครับ
มีการส่งจดหมาย
อืม
ตอนบ่ายโมงบ่ายสองนี่ลุ้นว่าจดหมายเราจะมาหรือเปล่า
อืมครับ
<laughs> สมัยก่อนเนี่ยไม่มีทีวี
ครับ
ที่ว่าจะสามารถดูได้อย่างสะดวกเหมือนทุกวันนี้
อืม อืม
รอคณะ ชาวพุทธไทย ที่ไปแสวงบุญผ่านเมืองพาราณสี
อืม
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็รุ่นพี่เราทั้งนั้นที่จบจากมหามกุฏมหาจุฬา
ครับ ไปนำกัน
พาคณะทัวร์
ครับ
เข้าไปทำบุญถวายพระป่า
โอ้ครับ
ที่ หอพักนักศึกษานี่ซึ่งเดิมนั้นมีชื่อว่าเสนกุปตลอด
ครับ ครับ
หอเสนกุปตลอดเนี่ยผู้ที่รู้เรื่องราวณปัจจุบันนี้ที่ยังมีชีวิตอยู่คืออาจารย์ดร.บุญนินเกตซึ่งตอนนี้ท่านก็80กว่าปีแล้วนะ
ครับ โอ้ครับ
เป็นอาจารย์ที่มช.มหาวิทยาลัยเชียงใหม่
เชียงใหม่ครับ
ยังเป็นเพื่อนกันทาง Facebook อยู่ของวัดไทยสิริราชคฤห์
ครับ ครับ
ท่านเป็นผู้ที่มีส่วนร่วม
อืม
นะ ในข่าวครั้งนั้น
ครับ
กับหลวงพ่อพระมหาเกียรติสุกิติ วัดจักรวรรดิราชาวาส
ครับ
มีความคิด เห็นตรงกันว่า สมควรที่จะขออนุญาต ให้พระซึ่งมีจำนวนเพิ่มมากขึ้น
อืม
ทั้งสองมหาวิทยาลัยเนี่ย มาอยู่รวมกันที่หอพักเสนกุปตลอดเนื่องจากว่าเสนกุปตลอดนี่เป็นบ้านพักของอาจารย์
ครับ
เดิม เขาชื่อนามสกุล รู้สึก คำว่ากุปตา หลอดก็คือที่พักนะฮะ
ครับ
จำชื่อไม่ได้ละ คือหลังจากที่ท่านย้ายไปหรือท่านเสียชีวิตลงเนี่ยหอพักตรงนี้ก็ร้างนี่เขาบอกว่า
ครับ
ตอนแรกๆให้ครูบาอาจารย์คนอื่นเนี่ยมาอยู่ไม่กล้าอยู่เพราะในหอนั้นมีผีด้วย
อืม อืมต้องพระไทยเท่านั้นครับ <chuckles> ครับ
ต้องเอาพระมาสวด แล้วก็ผีก็หายไปก็เลยอยู่ได้ต่อๆกันมาอันนี้ต้องให้อาจารย์ดร.บุญนี่เคยเป็นคนเล่าแต่ก็พระรุ่นแรกๆ
ครับ ครับ อืม
ก็มีหลายรูปนะฮะแต่คงไม่พูดถึงรายละเอียดตรงนี้ซึ่งเรามีประวัติอยู่แต่อยากจะพูดถึงอยากจะ
ครับ
ขอบพระคุณ เพราะว่ากับผมได้มาเองก็ได้ดิบได้ดีมาจากที่ตรงนี้
ครับ
ในส่วนของปริญญาโท
ครับ
พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณอธิการบดีมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยท่านก็จบจากที่นี่
ครับ
ปริญญาเอกจากที่นี่นะฮะ แล้วก็อยากจะกล่าวถึงแล้วก็ครูบาอาจารย์องค์อื่นๆอย่างเช่นอาจารย์ รองศาสตราจารย์ดร.สมหวังแก้วสุฟอง
ครับ
ปริญญาธรรม9ประโยค
อืม
ก็จบจากที่นี่ก็เป็นเพื่อนกันทาง
ครับ
Facebook อยู่ นะ
อืม
ก็อยากจะ กล่าวถึงว่านึกถึงว่าสมัยก่อนที่ไปอยู่ที่เมืองพาราณสีแล้วก็มีแม่น้ำคงคา
ครับ
นะเพื่อจะได้เป็นเครื่องยืนยันว่าอาตมาอยู่จริง
ครับ
และโชคดีที่สุดก็คือได้มีโอกาสนำพาญาติโยมสาธุชน ไหว้พระสวดมนต์ที่สารนาถแล้วก็เดินทางมาที่แม่น้ำคงคา
ครับ
เกือบจะทุกหมู่ทุกคณะได้เห็นภาพบรรยากาศแม่น้ำคงคานี่ ทุกมิติ
ครับ
เช้าสายบ่ายเย็นเห็นหมดตลอดระยะเวลา9ปี
อืม ครับ
นะแม้กระทั่ง ปัจจุบันนี้
อืม
นะ ปัจจุบันนี้อยู่ที่ประเทศไทยนะแต่ว่าอายุงานหน้าที่การงานที่รับผิดชอบนั้นยังอยู่ที่ประเทศอินเดียอยู่
ครับ อืมครับ
นะ ดังนั้นก็อยากจะ ให้ท่านทั้งหลายเนี่ยได้รับทราบว่าประเพณีชีวิตของชาวอินเดียที่ อาศัยแม่น้ำคงคานั้น ถือว่า สายน้ำแห่งชีวิต
ครับ
นะสายน้ำแห่งชีวิตแล้วก็แม่น้ำคงคายังมีคุณูปการหมายถึงกับเป็นสายเลือดเลยทีเดียว
ครับ
ไหล ยาวมาผ่านเมืองปัตนะปาตลีบุตรของพระเจ้าโศกมหาราช
ครับ
ยัง คิดอยู่ว่าการเดินทางของพระธรรมทูตในสมัยพระเจ้าโศกมหาราช
อืม
อาจจะต้องผ่านแม่น้ำคงคา
ครับ
นะ มาถึงมหาสมุทรอินเดียทางเมืองโกลกาตา แล้วก็ค่อยเดินทางผ่านประเทศพม่า
ครับ
แล้วก็มาเข้ามาถึง จุดที่เรียกว่า อาณาจักรทวาราวดี
อืม
ซึ่งปัจจุบันนี้ก็คือองค์พระปฐมเจดีย์
ครับ
ของเราทั้งหลายในปัจจุบันนี้ นะดังนั้นอานิสงส์ของแม่น้ำคงคาคุณูปการต่อแม่น้ำคงคาที่ มีอยู่เป็นอยู่ณปัจจุบันนี้มี คุณค่าอย่างมหาศาล แล้วก็ อยากจะกล่าวในช่วงสุดท้ายนี้ว่า ดีใจที่มีโอกาสได้ไปเป็นสมาชิกของประเทศอินเดีย
ครับ
ซึ่งเป็นประเทศที่ใหญ่ที่สุด รองจากจีนนะ
ครับ
จน เราคุ้นเคยกันว่าอินโดจีน
ครับ
อินโดก็คืออินเดียอินโดก็มาจากคำว่าฮินดู
ครับ
นะซึ่ง จีนก็คือจีน
อืม
จีนเนี่ยมีอาณาบริเวณที่กว้างใหญ่ตามแผนที่
ครับ
นะผู้คนมากภาษาจีนประเพณีวัฒนธรรมจีนมีอิทธิพล แล้วก็ อินเดียก็คืออินโดอินโดก็คืออินโดจีนหรือฮินดู
ครับ ครับ
นะ ทั้งสองประเทศนี้ประเทศไทยเราอยู่ตรงกลาง
ครับ
รับเอาวัฒนธรรมทั้งสองประเทศนี้อย่างเต็มๆเลย
ครับ
นะดังนั้น ในฐานะที่เราเป็น ชาวพุทธนะ ก็ต้อง ไป respect to ประเทศอินเดียทั้งหมดแหละ
ครับ ครับ
แล้วก็ประเทศจีนด้วยนะ
ครับ
<laughs> งั้นวันนี้ ดีใจที่ได้มากล่าวความรู้สึก
อืม
ได้มองว่าวัฒนธรรมของชาวอินเดียนั้น มีวิถีชีวิตอยู่กับลุ่มแม่น้ำคงคา เกิดแก่เจ็บตาย นะจริงๆเคยแต่งกลอนนี้ไว้แต่ว่าขออภัยไม่ได้นำมา
ครับ ครับไม่ได้ครับโอกาสหน้ามีได้ขอนิมนต์พระอาจารย์นำกลอนนี้มาฝากกับพวกเรานะครับต้องกราบขอบพระคุณความเมตตาพระอาจารย์สูงครับโอ้โห
นะ เจริญพร
เห็นอีกมุมหนึ่งนะฮะพาราณสีไม่มีแค่เรื่องของไฟที่ติดอยู่ตลอดไม่ได้มีแค่เรื่องของ การเผาศพไม่ได้มีแค่เรื่องของการบูชาต่างๆที่นั่นนะครับแต่พาราณสีนั้นคือหัวใจของการศึกษา หัวใจใหญ่เลยนะฮะของประเทศอินเดียนะครับมหาวิทยาลัยอันดับหนึ่งของประเทศตอนแรกผมก็ยังเข้าใจผิดนะครับนึกว่าอยู่ที่เดลีแต่ไม่ใช่วันนี้ทราบจากพระอาจารย์ว่าจริงๆอยู่ที่พาราณสีคือ BHU นะฮะบรรณรัฐ Hindu University ครับ 3,500 ไร่ มีศาสตร์หลายแขนงอยู่ที่นั่นนะครับทั้งวิทยาศาสตร์ทั้งเรื่องของศาสนศาสตร์นะครับเรื่องของสังคมวิทยา ครบอยู่เลยครับที่นั่นนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ใครที่ไปอินเดียอย่าพลาดนะครับต้องแวะไปที่มหาวิทยาลัยแห่งนี้ให้ได้และจุดสำคัญคือที่หอเสนนะฮะหอเสนคุปตะเนี่ยแหละครับก็คือเป็นที่พักของพักนักศึกษาเรานะฮะที่นั่นจะเป็นที่ที่เรานั้นสามารถที่จะไปทำบุญทอดพระป่าเพื่อบำรุงนะฮะ ให้พระ นักศึกษาของเรานั้นสามารถที่จะศึกษาต่อได้อย่าง มีเรียกว่ามีกำลังใจนะครับตรงนี้เป็นการถวายกำลังใจให้กับท่านครับวันนี้แหม ได้รับความรู้มากมายจริงๆครับจากท่านพระอาจารย์มหาดร.วิเชียรนะต้องกราบนมัสการขอบพระคุณพระอาจารย์อย่างสูงนะครับ
เจริญพร
แล้วก็ต้องขอขอบคุณทีมงานนะครับที่อยู่ช่วยผลิตรายการของเราเช่นนี้นะครับท่านใดที่ชมแล้วสนใจนะครับ Facebook ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอนะครับเข้าไปกดไลค์เข้าไปกดแชร์นะครับการให้ธรรมะเป็นทานนั้นชนะการให้ทั้งปวงครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วครับผมและทีมงานคงต้องขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับธรรมะสวัสดีครับ